โดยที่ไม่ต้องใช้
มันมีให้ให้ขึ้นสองอันเหรอ
skill เพื่อน ไม่มึงมึงต้องโดดมึงต้องโดดลงจาก
กูต้อง smoke ลงไหนเนี่ย
heaven
ต้อง smoke tower กับ B link เหรอ
เออ
Reloading.
แล้วแต่คนอยู่ตรงไหนมันสมมติตรงนั้นนะเพื่อน
Reloading. Find you. Reloading. One one. Blocking movement. Reloading.
โอ้ย
Reloading.
เชี่ยเพื่อนไม่มี line up แต่มึงมึงรีบไปเปล่าอ้าว
There.
ฆ่า Chamber ก่อนแล้วกัน
มันมันมันอยู่ซีดีป่ะ
โอ้ย
Reloading.
โอ้ใครยิงเหี้ยเลย
Let's play slow.
ไม่กระสุนมันจะมาโดนกูวะ
Cable.
สวย
เพื่อมีปืนไหมไอ้นีออนอะ
Reloading.
ว่าเราไม่ได้เข้าหรอกแม่งมีสอง smoke เนี่ย
อยาก เออ yeah I think rotate bro
หึเสียง เสียงมันแฟดที่นี่ไหม
โคบอยู่นี่ Harbor อยู่นี่ กูเฮดเจ็ตด้วย แต่ว่าโซว่า
ทำไมเขาไม่ค่อยชอบซื้อ skill กันซื้อปืน มันอยู่ A link อะ
มีคน push เนี่ย โอ้ย กูว่ามันสม
There.
ดังปัก <laughs> ตายหา เอ้ยเอตรงนั้นอะดัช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 เอาดัชเอา
อ้าวทำไมแพนไม่ได้วะ
มันมันแพ้ได้ละ
Barrier deployed. Bring them down. Spike planted.
แม่งไม่รู้ว่า the fuck
เออ
กูเตะ
สองมันอะ
Weapon here.
One enemy remaining.
ใช่ใช่ตัวเพื่อน
Reloading.
สวย
ตรวจอะแบบถือ Phantom ก่อนนะ เห็น Vandal ตกกูไปถึงกูค่อยไปเก็บมันเก็บเก็บเก็บ Vandal มึง
They talk about my one tap
กูไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน
ขออนุญาตไปบวกก่อนเพราะว่าฉันมีอันติ
stun back site ตันแล้วตันแล้วเข้าได้ปะ โอ้ไม่ได้
กลับมาที่ไหนเนี่ย
ใช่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 
พอตายกูก็ซื้อ Phantom ใหม่ก็
เห็น skill ไหนก็เก็บ เห็น skin ไหนดีก็เก็บ
เงียบเงียบทำไมวะไอ้สัตว์ เดินเข้าไม่ต้องเงียบไอ้คอไม่ต้องเงียบก็ได้นะเว้ย
นี่ดิมันไม่
I'll find you.
โอ้ค่อนข้างเยอะ
Blind with fear.
โน
Reloading.
ดูเด็กเดียวของเราตายไปแล้วอื้ออื้ออื้อ
โอ้ my god
เรานั่งนั่งเล่นแถวนี้รอ
Push ทำไมเหรอ
เฮียโคมันชอบนั่งเล่นใน smoke เฮีย
เออมันถือ shotgun มาใส่กูนะเมื่อกี้นะ
อะไรก็ไม่
Secret เอา one secret one R one C T I think we should go B. Can someone pushing?
Take hold.
Uh Deadlock, can you walk double door?
ไปละตัวเลยกูทำงานตุ้ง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 ยังไม่เห็น Chamber อะน่าจะอยู่ B มั้ง
ว่ามันดักเนี่ยแหละมันกูว่ามัน
ดันมาแล้วมั้ง
push มาแล้ว
Thirty seconds left.
ปึ๊บ ไม่กล้าหรอกไอ Chamber มันไม่กล้าหรอกไม่กล้านำมาหรอก บ้างนีออนตาย <laughs> ดีออนไม่โคตรสวยเลย กูได้ Op ฟรีกูได้ Op ฟรีฟรี ฝากสไปกับใครได้บ้าง
มามามา
ฝากเดี๋ยวรอละรอ smoke ลง ขอ Op สักหนึ่งตัว ฝากดูฝั่งนี้หน่อยนะ
กูไล่แม่งเลย
โอ้โหเหี้ย smoke ในตายจ่ายไปแล้วเอา smoke บอกนะเพื่อน
เออใช่มันอยู่ในสมรพีถูกต้องรู้ได้ไง
Enemy down. Enemy B. No escape.
ไม่ใช่อยู่ซีทีนะอยู่นู่นอะ
ทำไมมันเยอะจังวะไอ้แม่น้ำเนี่ย
Reloading.
มัน cooldown สลับกับของโคบอะ
Spike. I have the spike. Target spotted B.
เชื่อเพื่อนผมเข้าทำเสร็จ
What?
ไปทำ
You want to play let's play
มันไม่เห็นกูสักเว้ยเว้ยครับเอา
Gotcha fun. Where are
ยังไม่ทันได้สโมกหรือหาอะไรเลย
Come back, come back. Don't go, don't go.
ปล่อยมันตายปล่อยมันตายมันจะตายแล้ว
โอ้โห
Enemy A. A. Reloading.
ที่มันโดนตันอ่ะโอ้เยอะเกินเยอะเกินไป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 
เออ
Weapon here.
ขอปืนขอปืนก่อน
too many too many
Reloading.
จีเฮียจีเฮีย Chamber ไม่รู้น่าอยู่ B เหมือนเดิม อ๋ออ๋อ จริงมันกำลังจะวิ่งมานี่นะเราวิ่งกลับไหม
อืมลองก็ได้รอก็ได้ Chamber ยังอยู่ B นะน่าจะ snipe อ่ะกูหรอก ต้อง snipe Chamber
แป๊บนะพีน ข้างบนปะ
Thirty seconds left.
โอ้ปืนสองตัวอยู่เนี่ย
อืมไม่มีตังค์
Let me see. นะที่เดียวที่เดียวระวัง
Spike down B.
ไม่คิดว่าเพื่อนไปกันแล้วเหรอ
อย่าไปอย่าไปจะออปเปอเรเตอร์ใครจะอยู่ไม่อยู่แล้วเนี่ยเพื่อนผมถึงโดนแท็ก
ดีแล้ว
Let me get the gun Let me get the gun Harbor ในในไฟอุ้ยเชี่ยแม่ง
Back side, back side, back side.
ไหวไหมเนาะ
Reloading.
แล้วเพื่อนมี smoke
One C T come.
ไม่ทำอีกอ้าว
One art. I'm watching art.
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเออตรงนี้ให้
Right here.
One enemy remaining.
เอาหลังเอเมนเอเมน
Enemy
โดนตันโดนตันโอ้ยสวย
Never mind. Oh, you, you can come.
Where, where, where?
You want to play? Let's play.
น่ากลัวจังเลย วิ่งเลยเออ โอ้ย
One enemy, one
นีออนได้นีออนได้ไม่ใช่ไม่ใช่แลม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 
Planted.
โอ้โหเวย
Like I never left.
แบงค์
One spawn, one spawn. One main, one spawn.
เดี๋ยวกูดูสปอนให้
ไปดู main เฮ้ยลอง main เพื่อนโอ้เอ้ยเอาหมาเอาหมาไล่ก่อนก็ได้เอาหมาไล่ก่อนก็ได้
Get out of my way.
บัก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 
Throwing net.
ไล่ทุกอย่าง
อันนั้นคือไล่เลยใช่ไหม
น่าจะยืนไกลนะระวังนะเออใครเล่นเหี้ยอะไร
Ultimate ready. Reloading. Barrier deployed.
เออวีดไก่
Bring them down.
เอาไหมสโมก
ulti เลยก็ได้ถ้าจะเข้า
Watching here.
อ๋อ
Oh, what? What?
What
Wow.
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้
ไม่มีสโมองหรอ เชี่ยอะไรวะนะ
ตัวอะไรไปปะ
เมืองบนเขาสั่งมาแล้ว
Gotta go.
โอ้ไปแล้ว
Ah, sh-
เฮ้ย low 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 อ่าเอ็นมันฟ้าสวย low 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 Jett low Jett low ดักเอาดักเอาใครก็ได้ฆ่ามันทีตรงนั้นอะ
Planted. Reloading. There.
ร้อยสามอะโอเค
One link, one link.
One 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 C T one C one main.
ออนเอ็ม อย่าวิ่งเหี้ย
Low, low, last low, low, low. Go, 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 kill him.
ฆ่ามันสวย
Nice.
โอ้โหเหี้ยมันมันโดนอันนั้นน่ะตรงตรงติ๊กติ๊กตรงติ๊กติ๊กใครจะแปลงร่างวะ
I'll find you.
เอ้ย เดี๋ยวไปแล้ว
Mark one. Bring them down.
โอ้ข้างหลังตรงหอ
Harbor low.
ปลามึงปลามึงหมาเสร็จแล้วมึงปลาตาไปในกลางไฟเลยก็ได้
I have the spike.
ได้มาไปเก็บ
เฮ้ยมันไม่เป็น stack A เนี่ยดูจากทรงแล้ว
Find you.
มี Harbor ตัวเดียว
แค่ไหนอ่ะ
ปลาปลาไป heaven ก็ได้ไปนั่นกูว่าอะไร เหี้ย
What the fuck ทำ
หัวแตก
วิ่งเดินมางูๆเลย
กูว่าแล้วไม่อยู่ heaven ไอ้เหี้ยลองแฟงนะเหี้ยอย่ายืนเปิดนะ
B link น่าจะลึบลับอ่ะโอ้ B link สองทูทูทูเฮ้ย flank ตัวหนึ่งเพราะว่าน่าจะ flank นะไม่เพราะว่ามันสแกนกัน
มันมันสแกนมาจาก B link เว้ย
Weapon here.
โอเคด้วยกันทูทูทู
Back like I never left.
One enemy remaining.
เอาเอาอยู่ต้องส่งไงอะ
มึงมันมันใช้ลูกลูกเดียว smoke อะ B อะ smoke เหมือนที่มัน smoke อะ
บี
B เหรอทำไมเพื่อนวางอย่างนั้น
B coming เนาะ
B B
B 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 B.
I'm going.
เออฟังฟัง with you. Tell tell me where where to check.
โอ้เพื่อนมันอยู่ในไลน์ตัน I can stun I can stun just wait.
เออหลบหลบหลบ
Oh shit. Trap here, trap here.
My God.
Don't go, don't.
ไม่ไปอะไรเฮียนะกูมีสโมองรูนะมัน
สแกนไปไหนวะ
I think they go back.
เจ้าหรอ
Nice.
Spike down B. One enemy remaining.
โอ้โหโหมากเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันพามันกูโลเพื่อน
สวย
ขีดขวาระยะดันดีจริงจริงจริงมันสแกนจาก mid วะ
Hey, mid.
เดี๋ยว mid mid mid
Yeah, mid coming.
เฮ้ย someone hobby someone hobby.
Here, here, here.
Reloading. Where are you? Reloading.
Just smoking side.
ข้างบนอยู่เลย
One enemy remaining.
สวย
Flawless.
เฮ้ยมองไม่เห็นเอ้ยปัง
Hey, hey, hey. Come A.
อาชิงเหรอ
I can stun for you.
Okay.
Just just wait.
Stun, stun.
โอ้เหี้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็น
แฟต
One enemy remaining.
กัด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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แก่ๆแล้วมาเล่นตัวอย่างนี้แม่งไม่ต้องยิงไว้ครับ Mid again.
โอ้ mid one mid.
วิ่งไปสโมกอยู่เหรอพี่มีตัว
ไม่รู้ว่ามันเล่นกันวะไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยไม่สมองนะพีม B main อะ peek เลยใช่จะ peek มันมันมันไม่มีปืนอะ
โอ้โอ้เจ็ดเจ็ดโล
Let's go let's go peek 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 ใช้พลัง power peek power point peek
One enemy remaining.
ยิงไปสองนัดอะ
ตายละตายละ unknown unknown ไม่เห็นวะ
กูดักน้ำอยู่
Flawless.
เฮ้ยกูจะทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บีหรือเปล่าไม่เงียบจัง
เออเออบีบีบี
I'm living A.
Get out of my way.
โอ้มันกระโดดนะ
โดนตันนะ
โอ้โหมันให้กูคมจัดเลย
Spike down B.
อ่ายิงไม่โดน
สั้นมาก
แต่พี่น้อง
Last player standing.
เว้ยเว้ยอืม
One enemy remaining.
Oh, nice. You have all.
Spike planted.
โอ้นายมาลอยไปแล้ว
โอ
Nice.
้
G G.
Easy peasy
ชิชิ กูกูอยากให้มึงเห็นตอนกูยิงเจ็ตมากเลยอะ
Clutch.
ไม่เห็นอยู่ยิงมันไม่ทัน
Defenders
กูยิงเป็นแม็กอะ
Job's done. Pay up.
มันดิ้นนะดิมันดิ้นนะดิตรงนั้นอะ